เอา มาสิ เริ่มเลย
พี่ไมค์
ว่าไง นี่ตองกับแม่มาถึงบ้านเลยมีอะไรกันหรือเปล่าคะ
สร้อยข้อมือทองของตองอยู่ไหน เอาสร้อยของตองคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
สร้อยข้อมือทองอะไรกันนะตอง แล้ว พี่จะไปเอาของตองมาทำไม
พี่อย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องหน่อยเลยวันก่อนที่พี่กับพี่น็อตมาหาแม่กับตองที่บ้านอ่ะมันก็มีแค่พี่คนเดียวที่เป็นคนนอก ใครจะเอาไปฮะถ้าไม่ใช่พี่อ่ะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
แล้วทองตองอ่ะราคามันเท่าไหร่ล่ะ ก็ให้ยายไม้ชดใช้มาสิ สักสี่หมื่นก็พอ
ใช่ ชดใช้มาเลยนะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะคะ คือมายไม่ได้เอาไปแล้วทำไมมายต้องชดใช้อะไรด้วยนี่ มายไม่รู้เรื่องเลยนะคะแม่พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะตองพี่ไม่ได้เอาไปจริงๆ
พี่เลิกแกล้งทำไมไม่รู้เรื่องสักทีได้ไหมคะมันก็มีแต่พี่คนเดียวนั่นแหละเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย แม่ แม่ดูนี่สิ สร้อยข้อมือทองอันเนี้ยสามีตองซื้อให้
โอ้
สวยไหมแม่
ตอง สวยมากเลยลูก โอ้ยลูกสาวแม่นี่โชคดีจริงๆเลยนะลูกที่มีสามีดีแบบเนี้ย
ก็แน่นอนสิแม่สามีตองเนี่ยเขาเชื่อฟังตองทุกอย่างนั่นแหละ แล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยตองจะบอกให้เขาซื้อสร้อยทองให้แม่ด้วยดีไหม
จริงนะตองแกพูดแล้วอย่าคืนคำนะลูก
นี่พี่ไม้ พี่ไม้ดูสิ สร้อยข้อมือทองอันเนี้ยสามีตองซื้อให้เป็นไงสวยไหมตองเนี่ยตั้งใจเอามาอวดแม่นะพี่คงไม่เคยเห็นสร้อยข้อมือเส้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ สวยมากเลยอะตอง พี่ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวหมองหมด
สวยมากเลยนะลูก
สวยนะแม่
โอ้ย
ไปเถอะไมค์ มานั่งฟังคนขี้อวดทำไมเรากลับบ้านกันเถอะ
แม่คะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยแม่ก็นั่งอยู่ข้างๆตองไม่ใช่หรือไงคะ เราสามคนนั่งอยู่ด้วยกันมายไม่ได้หยิบทองของตองมาแน่ๆมายจะเอามาได้ยังไง
ถ้าแกไม่ได้เอาไปอ่ะ แกคงจะหาว่าฉันเอาไปสินะจะบ้าหรือเปล่ามายฉันเป็นแม่ยายตองนะฉันจะทำแบบนั้นทำไมฉันว่าแกนั่นแหละที่เอาไปนะแกคงอิจฉาตองใช่ไหมที่ผัวมันซื้อสร้อยให้นะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะมาย
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะแม่ แต่มายไม่มีคืนให้มายไม่ได้เอามาคือทุกคนจะเอาอะไรกับมายล่ะคะ
ถ้าแกไม่ยอมรับแล้วก็ฉันจะแจ้งตำรวจนั่นมาย
ได้ค่ะแม่อยากแจ้งตำรวจแม่ก็แจ้งเลยเพราะว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยมายก็ไม่เป็นคนเอาไปทั้งสองคนเนี่ยมีหลักฐานเรื่องไงคะถึงมากล่าวหามายแบบนี้อะ
จะเอาหลักฐานเหรอ ได้ฉันจะหาให้ดูเดี๋ยวนี้แหละ
เอ้ยไหน
แม่
ทำอะไรกันอะ
ไหน
คนให้ทั่วเลยนะแม่
มีกระเป๋าไหมไหน
เสื้อผ้าเนี่ยแก้ออกมาให้หมด
นี่ตองแม่
เฮ้ยปล่อย ตองแม่ นี่ทำอะไรกันอยู่ครับมารังแกมาอีกแล้วเหรอ
พี่น็อตก็พี่มายมันเอาสร้อยทองตองไปอ่ะตองแค่มาหาแค่นั้นแหละ
แล้วไหนหลักฐานหาเจอหรือยัง
ก็ยังไม่เจอแต่เดี๋ยวก็ต้องเจอแน่ๆแหละ
งั้นพวกแกมานี่ กันมานี่
อะไรของพี่
ไอ้น็อตไอ้น็อต
พี่ทำอะไรเนี่ยฮะ
พี่น็อตคือ
นี่ไอ้น็อต
โอ๊ย
นี่ไอ้น็อต
พี่ทำอะไรของพี่ฮะ
ก็แกมาหาบ้านฉันแล้วไม่เจอฉันก็ต้องมาหาบ้านแกไง
ก็ฉันก็บอกไปแล้วไงพี่มายมันเอาไปอ่ะพี่ยังไม่เชื่อกันอีกหรือไงฮะ
เดี๋ยววันนี้ฉันจะช่วยแกหาเอง
ถ้าแกไม่เชื่อแกก็หาเองสิ นี่ไอ้น็อต
มาย ทำเหมือนที่พวกเขาทำกับมายเลยแล้วเราไปหากัน
ทำอะไรของพี่ฮะมาโยนของฉันทำไมเนี่ย
ไปมายเราไปหาข้างบนกัน
ค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยพี่ไปหาไม่ได้นะ
ไอ้น็อตแกทำอะไรของแกเนี่ยลงมาเดี๋ยวนี้เลยไอ้น็อต
แม่ ดูสิเนี่ยลงไปหมดแล้วแม่ช่วยเก็บสิ
เออน่ะ ไอ้ลูกบ้าเอ้ย
นี่ก็ไม่ใช่
เออมา
เป็นไงหาเจอไหมฉันก็บอกแล้วมันไม่มีอ่ะ ทำอะไรพี่น็อตนี่มันจะเกินไปแล้วนะ
นี่ไง นี่ไม่ใช่สร้อยข้อมือแกหรือไงฮะ
เออ จริงด้วยอ่ะฉันฉันคงลืมไว้เองอ่ะ
ในเมื่อเจอแล้วก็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 ดีแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ เจอมันดีแล้วเพราะถ้าเกิดไม่เจอเนี่ยแม่กับตองก็จะใส่ร้ายมาอยู่เรื่อยอะ
ไม่ ตราบใดที่มายยังมีพี่อยู่ พี่จะไม่ยอมให้ใครมารังแกมายได้อีก
พี่ไม้ ทั้งหมดมันก็เป็นความเข้าใจผิดกันนะ ต้องขอโทษนะพี่ไม้
นี่ตอง แกรังแกมายมันนานแล้วนะต่อไปนะฉันจะไม่ยอมให้แกรังแกมายได้อีก
เฮ้ยพี่น็อตทำอะไรของพี่อะ
ไอ้ไอ้น็อต บ้าเอ้ย
ไปเถอะมายเรากลับบ้านกัน
เฮ้ย ไอ้ลูกบ้าเอ้ยขาดไหมน่ะ
พี่น็อตคะ พี่น็อตทำแบบนั้นทำไมอะคะสร้อยทองมันแพงมากเลยนะคะไปโยนแบบนั้นมันก็เสียหายแย่สิ
ช่างเถอะมายใครใช้ให้มารังแกมายล่ะ
งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนมาย พี่ซื้อสร้อยมาให้มายด้วยนะ
พี่ซื้อให้มายทำไมอะคะ พี่ซื้อมาได้ยังไงคะเนี่ย สวยมากเลยอะตองพี่ขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
โอ๊ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวหมองหมด
มายตลอดหลายปีที่ผ่านมา มายดีกับพี่มากเลยนะ มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้
สวยมากเลยค่ะพี่น็อต ขอบคุณนะคะ แต่ว่า มันแพงมากไหมคะเนี่ยเสียดายเงินเปล่าๆอะ
มาย มายเป็นเมียพี่นะพี่ใช้เงินกับมายอ่ะมันไม่มีทางสูญเปล่าหรอก ไปเรากลับบ้านกัน
ไปค่ะ สิ่งสำคัญของความรักคือความเข้าใจและเชื่อใจกันและกัน